และในที่สุดครับกุญแจของ The City Hatchback e:HEV ก็ได้มาอยู่ในมือผมสักทีวันนี้อากาศดีครับ เดี๋ยวเราไปหาที่กินเที่ยวถ่ายรูปเฟี้ยวๆ อวดเพื่อนในโซเชียลกันดีกว่า ส่วนจะมีที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถนะ วันนี้จะเอารถไปขับกินเที่ยวถ่ายรูปเฟี้ยวๆลงโซเชียลกันอย่างเดียวเลย แต่ว่าถ้าไปแล้วทำคนเดียวมันก็คงไม่สนุก เดี๋ยววันนี้เราจะมีเทคนิคการถ่ายภาพรถให้สวย ให้เฟี้ยวให้เท่โดดเด่น เวลาลงโซเชียลเนี่ยเพื่อนก็จะได้เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆ เพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันว่าพวกเราเนี่ยทำงานสายรถวันๆก็ถ่ายแต่รถเยอะแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาเม้นว่าโหรถสวยอยากถ่ายได้แบบนี้อยากได้รูปรถตัวเองลงโซเชียลมุมนั้นมุมนี้มีเทคนิคอะไรบ้าง วันนี้บอกหมดเลย ไม่มีกักแล้วก็จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เฟี้ยวๆใกล้กรุงด้วยนะ เดินทางจากกรุงเทพมาก็ชั่วโมงเดียวก็ได้รูปเฟี้ยวๆกับรถตัวเองแล้ว แล้วก็วันนี้ครับผมมากับ The City Hatchback e:HEV ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรถใน B segment รุ่นใหม่นะ แล้วอีกหนึ่งทริคเล็กๆแล้วกันการถ่ายรูปรถลงโซเชียลเนี่ย คุณต้องเลือกสีรถที่โดดเด่นนะรูปมันก็จะโดดเด่นแตกต่างอย่างคันนี้นี่ The City Hatchback e:HEV คันนี้เนี่ยเป็นสีชูโรงเขาเลยนะ ชื่อสีเนี่ยเป็นสีใหม่ด้วย ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีคนเห็นขับกันสักเท่าไหร่ ถ้าเราขับเนี่ยมันก็โดดเด่น แล้วพอมันมาเจอแสงจ้าๆวันอากาศดีๆ ฟ้าเปิดแบบนี้การถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะสวยงามดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นตัวชุดแต่ง อาร์ เอส เพราะว่าตัว e:HEV เนี่ยมันเป็นรุ่น top line สุดนะครับ เป็นเครื่อง Full Hybrid แล้วก็มาพร้อมชุดแต่ง อาร์ เอส รอบคัน ซึ่งมันจะตัดกับสีตัวถังที่เป็นสีน้ำเงิน ที่ได้บอกไปเป็นสีพิเศษสีใหม่นะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำพอเอาไปถ่ายรูปเนี่ยเราก็ต้องหามุมที่มันดุดันหน่อยเพราะรถมันดูดุดันดูสปอร์ต แต่ถ้าเป็นสีดำสีขาวมันก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะ เพราะว่าสีมันจะสะท้อนกลับมาเห็นคนถ่ายมันก็อาจจะไม่เฟี้ยว ก็เดี๋ยวไปว่ากันว่าวันนี้เราจะเอา The City Hatchback e:HEV ไปถ่ายรูปที่ไหนกันบ้าง แล้วรูปแต่ละรูปจะเฟี้ยวถูกใจคุณหรือไม่ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูเทคนิคกันได้เลย ว่าแล้วก็อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเฟี้ยวๆกันเลยดีกว่า ก็สำหรับการเดินทางครั้งนี้ครับ จุดหมายแรกที่เรามาเนี่ยก็เราก็มาสะพานใหม่เลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีนะสะพานชลมารควิถีนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่หลายท่านมาชลบุรีก็มักจะแวะมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับการเดินทางมาครั้งนี้ก็มากับ The City Hatchback e hev มีจุดดีอีกหนึ่งอย่างที่ขอพูดถึงสักหน่อยแล้วกันหน้าจอ Infotainment ตัวนี้นะครับที่เป็นแบบทัชสกรีนแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ยก็จะเห็นว่าผมเอาสาย ยู เอส บี มาเสียบชาร์จแบตแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ไว้แล้วก็เพื่อฟังเพลงนะครับ ตรงนี้ก็รองรับการเปิดเพลงเนี่ยผ่าน Spotify นะครับก็ฟังได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Google Map บางทีเราอยากไปร้านคาเฟ่สวยๆ แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เราก็สามารถใช้ Google Map จากหน้าจอ Infotainment ตัวนี้ได้เลย ส่วนการเดินทางช่วงเช้าที่มาเนี่ยเราก็วิ่งบนทางด่วนบุรพาวิถีนะครับมาฝั่งบางนาเพื่อมาตรงนี้ สมรรถนะการขับของ City Hatchback e hev เนี่ยเหมาะกับการเอามาขับกินเที่ยวท่องเที่ยวจะวิ่งออกต่างจังหวัดก็ได้ จะขับใช้งานในเมืองก็คล่องตัว และที่สำคัญโคตรประหยัดนะครับ ตรงนี้โอ้โหยืนยันเลยว่าประหยัดมากๆ เพราะว่าขับมาเมื่อเช้าเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วนะ เอาแบบเข็มน้ำมันที่วัดตอนนี้เพิ่งลดไปเม็ดเดียว เอามาใช้งานหลายวันแล้วด้วย แล้วเมื่อเช้าก็ขับมาไกลด้วยออกต่างจังหวัดมาชลบุรี แล้วก็ Honda เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ว่าประหยัดน้ำมันสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งนั่นประหยัดกว่ารถในกลุ่ม Eco Car รุ่นอื่นๆ ทั้งหมด ตัวนี้เป็นระบบ Full Hybrid เพียงรุ่นเดียว เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ถูกถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจาก Honda Accord ก็คือรุ่นเรือธงของ Honda เลยนะครับ เป็นระบบ Sport Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี เป็น Full Hybrid แยกการทำงานกันชัดเจน เหยียบคันเร่งช่วงต้นเนี่ยเป็นการทำงานของไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ และก็มอเตอร์ไฟฟ้าอีกที ซึ่งมันก็ให้อัตราเร่งที่ฉับไวตามสไตล์รถที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมด้วยนะครับ เหมาะมากใช้ในเมืองก็ได้ตอบโจทย์มากๆ ส่วนการตกแต่งภายในห้องโดยสาร การตกแต่งของ The City Hatchback e hev เนี่ยก็จะมีการเดินด้ายตะเข็บสีแดง ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับตัวชุดแต่ง อาร์ เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพวงมาลัยนะครับ คอนโซลหน้าเบาะนั่งที่เป็นเบาะแบบสปอร์ต เป็นสีดำแล้วก็สีแดงเป็น two-tone มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ด้วย แม้ว่าจะเป็นรถขนาด B segment แต่ว่า Honda เขาก็ให้แอร์หลังมาด้วย บางทีเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปกับเพื่อนนะ เต็มความจุห้าที่นั่ง ข้างหลังก็ไม่ร้อน แล้วที่สำคัญภายในห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายรองรับกับสรีระทั้งผู้ขับ ผู้นั่งตอนหน้าและก็ตอนท้ายได้เป็นอย่างดี นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีพื้นที่จัดเก็บสัมภาระตอนท้าย แล้วก็มีการปรับเบาะแบบ Ultra Seat ที่สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบนะครับ ข้างหลังเราก็สามารถพับเบาะ เพื่อเก็บสัมภาระชิ้นใหญ่ๆ ในการเดินทางท่องเที่ยวของเราก็ได้ด้วย นอกเหนือจากที่เรานั่งได้สะดวกสบายแล้วในเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญไม่แพ้กัน The City Hatchback e:HEV เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส อี บี ดี กระจายแรงเบรกอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยเขามีให้ครบอยู่แล้วนะ ป้องกันล้อล็อกอันนี้ก็ถือว่าสำคัญ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีระบบช่วยเหลือที่เป็นฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยอย่าง Honda Sensing ที่ติดเข้ามาให้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าเนี่ยเวลาเราเข้าไปใกล้ๆคันหน้าเนี่ยมันก็จะร้องเตือนเราว่าเฮ้ยมันเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเสี่ยงต่อการเกิดการชน แล้วก็มีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ ตรงนี้ผมชอบระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน อีกหนึ่งระบบ Adaptive Cruise Control นะ ตรงนี้มีมาให้เหมาะมากกับการเดินทางไกลๆ ก็คือเราสามารถเปิดเจ้าระบบ Cruise Control นี่ก็กดไป กดปุ๊บ กดเซต เพียงเท่านี้รถเราก็จะขับเองอัตโนมัติ แล้วก็แปรผันความเร็วตามรถคันหน้าด้วย คันหน้าเบรกเราก็เบรกเองอัตโนมัติ พรีเมียมอ่ะ ถ้าเทียบรถในกลุ่มระดับ B segment อ่ะ The City Hatchback e:HEV ให้มาครบที่สุด นอกเหนือจากนั้นยังมีระบบ Honda Lane Watch นะครับ ที่จะแสดงภาพของกระจกมองข้างฝั่งซ้ายขึ้นที่หน้าจอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่จอนี้ก็จะแสดงผลว่าเฮ้ยมันมีรถอยู่ในระยะไม่ปลอดภัยไหมมีอะไรที่ด้านซ้ายไหมเลี้ยวจะพ้นไหมนี่ครบครันมากๆในเรื่องของความปลอดภัย เดินทางไกลก็หายห่วงสบายใจได้ ตอนนี้เราก็วิ่งชมวิวเลียบถนนชายทะเลนะครับ จังหวัดชลบุรีนี่ฝั่งขวาก็จะเป็นทะเลแล้วก็มีเรือประมง ตรงนี้จริงๆอ่ะเราก็สามารถถ่ายภาพแบบ street street art art ได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าการถ่ายภาพที่ดีเนี่ยมันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะเวลาด้วย ตอนนี้จากที่มองด้วยสายตาเนี่ยแดดมันยังแข็งอยู่ถ่ายออกมามันอาจจะยังไม่ได้ภาพที่ถูกใจสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามุ่งเข้าเมืองชลบุรีดีกว่า เดี๋ยวไปร้านกาแฟที่เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ ที่หลายคนเนี่ยมาชลบุรีแล้วมักจะแวะไปเช็คอินกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้มุมไหนแล้วภาพออกมาเป็นยังไง ส่วนสะพานชลมารวิถีเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาเก็บซ้ำตอนเย็นให้แสงมันส้มๆ นวลๆหน่อย ถ้าฟ้าเป็นใจนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ รับรองว่าจะได้ภาพสวยๆ ลงโซเชียลอย่างแน่นอน ก็เดี๋ยวรอติดตามชม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกับร้านเช็คอินแห่งใหม่ ที่บางแสนนะ ต้องบอกว่าโหย คนเยอะมากนะครับ ใครก็ต้องหลั่งไหลเข้ามาเช็คอินกันที่คาเฟ่แห่งนี้นะ เพราะว่าคาเฟ่แห่งนี้เขาชิคมาก เขาตกแต่งในสไตล์แบบญี่ปุ่น นี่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 ร้านนี้นี่ นี่คนเยอะมากแล้วเราก็โอ้โห ไม่น่าจะมีที่จอดถ่ายรูปได้ แล้วก็ฝนก็ดันจะตกอีก จริงๆอ่ะเราอ่ะสามารถเอารถมาจอดหน้าร้านเขาได้นะ แล้วก็ถ่ายรูปดูแล้วเนี่ยคนเยอะ แล้วก็ฝนก็ตก แล้วก็เมื่อกี้ลงไปต้องจองคิว แล้วก็คิวเนี่ยรออีกหลายคิวมากๆ ก็เลย อาจจะต้องผ่านตรงนี้ แต่เดี๋ยวแก้ตัวให้ เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งที่เราตั้งใจจะไปถ่ายรูปกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวไปชมกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห อย่างหนังชีวิตครับเทปนี้ หลังจากที่ตอนแรกบอกไปว่าวันนี้อากาศดีออกมาถ่ายรูปกินเที่ยวชิลเอาท์เฟี้ยวเฟี้ยวปรากฏว่ามาถึงที่หมายปุ๊บ ฝนตกนะครับ ไปร้านคาเฟ่คนก็เยอะที่จอดรถไม่มีอดถ่ายไปหนึ่งที่ แต่ว่าฝนตกแบบนี้ก็มีมุมมองใหม่ๆ เกิดขึ้นมาให้เราได้ถ่ายภาพสวยไปอีกแบบ บางทีอาจจะสวยกว่าวันที่ฟ้าดีๆ ก็ได้ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันว่าวันที่ฝนตกเนี่ยอยากถ่ายรถให้มันสวยๆอ่ะควรทำอย่างไร มุมมองเป็นแบบไหนถ่ายออกมาแล้วเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการถ่ายรถในมุมมองที่มีฝนตกหนัก อันดับแรกเลยเบสิกทั่วไปของการถ่ายรถนะครับ คุณก็ต้องจอดรถเอียงหันหน้ามุม สี่สิบห้า องศา อันนี้เป็นมุมปกติที่ช่างภาพถ่ายรถทั่วไปเขาใช้กันนะ เราจอดเอียงปุ๊บ เทคนิคต่อมาเราอาจจะมีบิดล้อนิดนึงให้มุมมองของตัวรถที่ถ่ายออกมามันจะไม่ดูแข็งเกินไป ไม่ดูเหมือนรถจอดนิ่งเกินไป ต่อมาเราอาจจะต้องสตาร์ทรถเปิดไฟหน้าไว้สักนิดนึงนะครับ มันก็จะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งที่มันดูโดดเด่นขึ้นนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะไปแต่งใน Photoshop ใส่ฟงใส่ flare ที่ไฟหน้ากันอีกทีหนึ่งอ่ะ และทีนี้เราได้มุมมาตรฐานและ สี่ ห้า เปิดไฟเอียงล้อบิดล้อแล้ว ถ่ายกับฝนนะครับ อันดับแรกคุณก็ต้องไปจอดในตำแหน่งที่มีน้ำนะ มีแอ่งน้ำอยู่ด้านหน้ารถ เพื่อเราจะเล่นกับ reflect เงาสะท้อนตัวรถบนแผ่นน้ำนั่นเองนะ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคครับ บางทีเราอาจจะไม่ต้องถ่ายรถอย่างเดียวก็ได้ บางทีเราโดนคันข้างๆจอดบังถ่ายรถเต็มคัน ไม่เต็มเฟรมติดรถคนอื่นเขา เราถ่ายแค่นี้ก็ได้ นี่กุญแจ เราแค่หยิบกุญแจของ The City Hatchback e:HEV หรือว่ากุญแจอะไรก็ได้ของรถคุณนะครับ มาวางนะครับ แล้วหลังคามันเปียกฝนอยู่แล้วนะ มันก็มีเม็ดน้ำนี่ เราก็ถ่ายเลยให้เห็น background เป็นท้องทะเล นี่วันนี้เรามาทะเล นี่กดเยอะหน่อย หามุมหาเหลี่ยมดีๆ แสงดีๆ อ่า แต่เราโฟกัสที่ตัวกุญแจเราเป็นหลักนะครับ ข้างหลังปล่อยให้เป็น foreground background เบอร์เบอร์ไป อ่า มันจะเป็น bokeh อยู่ข้างหลัง แต่ถ้าโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาก็มีภาพบุคคลแล้ว เราก็สามารถใช้โหมดของตัวกล้องตรงนี้ช่วยเราได้นะครับ ข้างหลังก็จะละลายเป็น bokeh ให้เราอัตโนมัติ ถ่ายแค่กุญแจก็เฟี้ยวแล้ว อีกหนึ่งเทคนิคครับ อันนี้ก็เอาไปใช้กันได้ รับรองว่าได้ภาพสวยอย่างแน่นอนกับการใช้เฟรมของตัวรถนะครับ The City Hatchback e:HEV เป็นเฟรมให้เราลองให้เพื่อนถ่ายมาจากข้างใน และเห็นวิวข้างหลัง รับรองกรี๊ดแน่นอนนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดมาก่อนนี่ มันมีฝาท้ายเราสามารถนั่งข้างหลังได้ แล้วก็เบาะของ The City Hatchback e:HEV เนี่ยเขาสามารถปรับพับได้ เราก็นั่งงี้นี่ถ้าเราจะถ่ายรูปเรานั่งจากมุมนี้ นะข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นวิวทะเลแล้ว แต่อันนี้อาจจะต้องใช้ผู้ช่วยก็อาจจะให้แฟนหรือให้เพื่อนๆเนี่ยถ่ายให้นะถ่ายมาจากด้านในนะครับ ผ่านเรามาแล้วมันจะมีกรอบตรงนี้เป็นเฟรมให้เรา มันก็จะได้มุมเฟี้ยวๆอีกหนึ่งมุม แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคครับ หลายท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วคือการเก็บแสงเย็นหรือว่าแสงแรกตอนเช้านะครับ ที่เขาเรียกว่า twilight นะครับ มันก็จะถ่ายได้ตอนช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าก่อนพระอาทิตย์ตกสักครึ่งชั่วโมง อันนี้เราก็ต้องไปหา location สวยๆเอา แต่ว่า point หลักๆ ก็คือการได้เก็บแสงสีส้มนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยดูมีพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็เก็บภาพสวยๆ ตรงเนี้ย location ตรงไหนก็ได้ ขอให้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเป็นแสงสีส้ม ภาพออกมาได้อารมณ์อย่างแน่นอน แล้วก็วันนี้ทั้งวันเราอาจจะมีแต่การเสนอ trick เฉพาะภาพนิ่งที่จอดถ่าย เดี๋ยว trick สุดท้ายอันนี้ใช้บ่อยเลยสำหรับใครที่ต้องการถ่าย rolling อยากได้ภาพตัวเองขับรถอยู่ มีรถวิ่งล้อหมุน เขาเรียกว่าการถ่าย pan การรีวิวรถเนี่ยเขาใช้ถ่ายทำกันเป็นประจำนะครับ หลักการที่ถ่ายแล้วง่ายที่สุดนะครับก็คือการ panning นะครับก็คือตากล้องเนี่ยต้องอยู่ ดักรอนะครับ ปล่อยให้รถวิ่งมาแล้วกล้องเนี่ยเราถ้าใช้มือถือเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดเป็นโหมดถ่ายรัวแล้วเราก็กดค้างเอาไว้นะครับ พอรถวิ่งมาปุ๊บกดค้างแล้วเราก็แพนกล้องหมุนไปตามจังหวะรถที่วิ่งผ่านนะครับ มันก็จะทำให้รถเนี่ยล้อมันหมุน และอีกหนึ่งจุดที่จะทำให้ล้อเนี่ยมันหมุน และทำให้รถเนี่ยมันดูวิ่งเร็วก็คือการใช้ speed shutter ที่น้อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องมือถือถ้าไม่ได้เปิดโหมด Pro อาจจะเลือกปรับ speed shutter ไม่ได้ แต่ถ้ากล้องมือถือบางท่านมีโหมด Pro ก็เลือกปรับ speed shutter ให้มันน้อยๆเข้าไว้นะครับ ล้อมันก็จะดูหมุนเร็ว ถ้าไม่ปรับ speed shutter เนี่ยพอถ่ายมาแล้วเนี่ยต่อให้เรา panning แล้วก็ตามเนี่ยภาพมันจะเหมือนรถจอดนิ่งๆ ล้อไม่หมุน มันก็ไม่ได้อารมณ์อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick น้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบขั้นโปรและอยากใช้ mirrorless หรืออยากอยากใช้ full frame ดี เอส แอล อาร์ ก็ทำตามนี้เลย เปิด speed shutter น้อยๆ รถวิ่งมากดค้างรัวๆ pan ตามจังหวะรถวิ่ง รับรองว่าคุณจะได้ภาพสวยงามตอนขับรถอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ The City Hatchback e:HEV นะครับ ที่พาเรามากินเที่ยวถ่ายรูปชิคๆเฟี้ยวๆ ในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านานๆทีจะได้ออกมาถ่ายรูปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัด แล้วก็ได้แนะนำ trick ดีๆ ในการถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูช่อง Auto Station ของเราด้วยนะครับ เจ้า The City Hatchback e:HEV นะครับ ขอสรุปรวมความให้ฟังว่าตัวรถมันมีฟีเจอร์อะไรบ้างหลังจากที่ได้ลองใช้งานมาแบบเต็มวันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเป็นรุ่นเดียวในกลุ่มนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ Full Hybrid Sport Hybrid i-MMD ได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของอัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าดในช่วงต้น เพราะว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานร่วมกับขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ส่วนไฮไลท์ที่ สอง คือในเรื่องของดีไซน์นะครับ แน่นอนได้ชุดแต่ง อาร์ เอส Sport รอบคันเข้ามาตรงนี้ก็ช่วยเติมเต็มความสปอร์ตเร้าใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ส่วนที่ สาม อันนี้ผมใช้งานเต็มๆเลยก็คือในเรื่องของ Utility Mode นะครับ ความอรรถประโยชน์ของภายในห้องโดยสารที่กว้างนั่งสบายทุกที่นั่ง แล้วก็การพับเบาะแบบ Ultra Seat ที่ปรับได้ สี่ รูปแบบ ก็ทำให้เราเนี่ยขนอุปกรณ์กล้องขนเพื่อนๆ ทีมงานที่มาถ่ายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์คอมต่างๆ ที่เอามาใช้ในการเดินทางในวันนี้ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายที่ผมชอบมากนะครับ ไปเที่ยวก็ต้องมีในเรื่องของความปลอดภัยด้วย Honda Sensing ตัวนี้มีมาให้ครบๆนะครับ เตือนการชนด้านหน้า ป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ มันจะมีหน่วงพวงมาลัยกลับให้ แล้วก็เตือนตัวรถออกนอกเลน เปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ นอกนั้นยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่โอ้ยมากมายนะครับ แต่วันนี้อย่างที่บอกไม่ได้ตั้งใจมารีวิว ตั้งใจมากินเที่ยวอย่างเดียวก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ